พุทธศาสนิกชนและผู้ใจบุญแห่ร่วมทำบุญสังฆทานที่วัดป่าเก้า ตำบลโนนสมบูรณ์ อำเภอนาจะหลวย จังหวัดอุบลราชธานี โดยมีประธานฝ่ายสงฆ์พระครูอุดมภาวนากร เจ้าอาวาสวัดป่าภูนามจันทร์ พระมหาชานนท์โชติวันโน เจ้าอาวาสวัดป่าเก้า ประธานฝ่ายฆราวาส จ่าอากาศเอก วิทมนชัยมงคล นายอำเภอนาจะหลวย พร้อมด้วยสสรำพูน ตันติวานิชชานนท์ สสฉลาดบุญล้น กำนันเกรียงไกรเครือจันทร์ กำนันตำบลนาจะหลวย กำนันผู้ใหญ่บ้าน อำเภอนาจะหลวย กำนันสมคิดมงคลการ กำนันตำบลโนนสมบูรณ์ กำนันฉัตรพลมงคลการ กำนันตำบลโศกแสง นายสุพันธ์ปรากฏ นายกองค์การบริหารส่วนตำบลโนนสมบูรณ์ ผู้ใหญ่บ้านวันชัยแก้วหานาม ผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 4 ผู้ใหญ่บ้านโสภารัตนาศรี ผู้ใหญ่บ้านหมู่ 8 เข้าร่วมทำบุญในครั้งนี้ สำหรับวัดป่าเก้า เดิมที่ชาวบ้านเรียกวัดป่าเก้า เริ่มตั้งเป็นที่พักสงฆ์ในที่ดินป่าสงวน มีนายพรหมาสาวิสา เป็นผู้เริ่มกับชาวบ้านพร้อมใจกันสร้างที่พักสงฆ์ขึ้น ทางทิศใต้หมู่บ้าน จับจองที่ดินที่เป็นป่า มีต้นก้าวจำนวนมาก โดยมีพระนวลจันทโสภโน เป็นหัวหน้าวัดป่าเก้า จากนั้นจึงได้เริ่มพัฒนาวัดมาตามลำดับ จัดตกแต่งสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม ปลูกต้นไม้ สร้างเสนาสนะ ตัดถนนในหมู่บ้านให้เจริญ ทำถนนรอบวัด โดยใช้แรงงานของพระเณรและชาวบ้าน ชาวบ้านต่างถิ่นอพยพมาอยู่เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ จนทำให้บ้านป่าเก้ามีความเจริญมากขึ้น ชาวบ้านจึงมีความเชื่อและเคารพนับถือมากขึ้น เพราะวัดได้พัฒนาและมีความสามัคคีของชาวบ้านในชุมชน ปัจจุบันมีพระมหาชานนท์โชติวันโนเป็นเจ้าอาวาสรูปปัจจุบัน
ผู้ใหญ่บ้านที่สำคัญคือ พ่อใหญ่แม่ใหญ่นะครับพี่น้องประชาชนที่รักทุกท่านครับ ก็ ก่อนอื่นก็ต้องขอ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านด้วยครับผมรับราชการบ้านเกิดผมอยู่ภาคเหนือนะครับรับราชการส่วนใหญ่อยู่ภาคกลาง และก็เคยไปอยู่ภาคอีสานนะครับสองจังหวัดก็คือ ชัยภูมิและโคราช ที่สองจังหวัดนั้นไม่มีบุญสังฆทานอย่างบ้านเรานะครับ ที่อีสานที่ชัยภูมิและ โคราชไม่มีบุญสังฆทานแสดงว่าพวกเราเนี่ยได้มีโอกาสทำบุญเยอะมากนะครับพ่อแม่ครูบาอาจารย์บรรพบุรุษของเราเนี่ย พาทำนะครับพาสร้างพวกเราช่วยกันสร้างขึ้นมานะครับก็ขออนุโมทนาบุญด้วยนะครับขอพวกเราถ้าเขาไปโอนเงิน60,000เนี่ยหายไปกับตาแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นผมฝากพี่น้องทุกท่านนะครับว่าของฟรีไม่มีในโลกนะ ถ้าเราไม่เคยกระทำผิดใดๆพวกเราไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวอย่าไปหลงโอนเงินให้ใครนะครับ ฝากครับฝากครับขอบคุณ